อัปเดตทุกเรื่องราวของชาวเมืองลุง เศรษฐกิจ ท่องเที่ยว ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น เพื่อพัฒนาตามยุทธศาสตร์จังหวัด สู่การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม กับรายการที่นี่เมืองลุง
แรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทย ครั้งแรกกับการเลือกไขว้ในสามระดับกับการเลือกกันเอง ติดตามการสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาอย่างใกล้ชิด เกาะติดเลือกสวหกเจ็ด
ก็ติดเลือกสวหกเจ็ดกันต่อนะคะล่าสุดกกต.มีการเตรียมความพร้อมการจัดการเลือกสมาชิกวุฒิสภาโดยจัดตั้งศูนย์ประสานงานการสืบสวนและไต่สวนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาค่ะเพื่อให้การอำนวยการและประสานงานการสืบสวนและไต่สวนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพและเป็นไปตามแผนงานที่กำหนดนะคะโดยเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์จะทำหน้าที่ในการรับแจ้งข่าวข้อมูลหรือเบาะแสเกี่ยวกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภาและตอบข้อซักถามหรือข้อหารือต่างๆนะคะตั้งแต่ ต้นเดือนที่ผ่านมาก็คือสองจนถึงสิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะจันทร์ถึงศุกร์เลยตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาวันหยุดวันหยุดราชการแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยก็คือเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ นอกจากนี้ในช่วงเวลาของการเลือกสมาชิกวุฒิสภาตั้งแต่ เจ็ดถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเปิดให้บริการสายด่วนด้วย หนึ่งสี่สี่สี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภาได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นทุกคำถามมีคำตอบทุกคำตอบเราติดตามด้วยความใส่ใจค่ะ